มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพบ่าวสาว เวียร์ วิกกี้ สวยละมุนละไม เจ้าบ่าวมองตาไม่กระพริบเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ สำหรับคู่บ่าวสาวเวียร์ วิกกี้ ที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันในวันนี้ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ของแขกที่มาร่วมงานแล้วก็เพื่อนสนิทของทั้งคู่ สำหรับเจ้าบ่าวนั้นมีสีหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลาค่ะ ส่วนเจ้าสาวเองก็สวยมากๆนะคะ ดูละมุนละไมไปหมด เหมาะสมกันที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าชาวโซเชียลแล้วก็แฟนคลับ ต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลามนะคะ เจ้าสาวสวยสง่ามากค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ เปิดภาพบ่าวสาวเวียร์ วิกกี้สวยละมุนละไม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ